ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านกำลังอยู่กับรายการคุยข้ามคลื่นครับผมกำลังพูดถึงเรื่องของบริษัทขายตรงหรือธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่ายธุรกิจ MLM ครับคราวนี้เรามาดูว่าแล้วบริษัทที่สมควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเนี่ยนะครับควรจะมีลักษณะเป็นอย่างไร สิ่งแรกเลยก็คือดูว่าผู้บริหารครับผู้บริหารเนี่ยเป็นใครเจ้าของบริษัทนี่แหละครับเจ้าของบริษัทกับผู้บริหารเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเป็นคนละคนกันนะครับเจ้าของบริษัทก็คือผู้ที่ลงทุนส่วนผู้บริหารก็อาจจะไปจ้างมืออาชีพเข้ามาเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทสองคนเนี่ยนะครับหรือคนสองกลุ่มเนี่ยดูว่าบุคลิกลักษณะหรือว่าประวัติความเป็นมาเขาเนี่ยซื่อตรงโปร่งใสขนาดไหนซึ่งก็หาดูได้ไม่ยากครับเพราะว่าสื่อสารมวลชนเดี๋ยวนี้เขาเจาะลึกถึงบ้านถึงครอบครัวกันหมดแล้วนะครับอันนี้เป็นประการที่1ประการที่2ก็ดูอายุของบริษัทสักหน่อยครับว่าตั้งมากี่ปีแล้วถ้าเป็นอย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยนะครับ 2-3 เดือนแล้วก็หวือหวาฟู่ฟ้าขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยครับแต่มีอายุสัก3ปีขึ้นไปนะฮะหรือ5ปีเนี่ยนะครับก็จะพอมองเห็นแล้วนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 ปีเนี่ยมันจะเห็นความชัดเจนหลายเรื่องสมาชิกเขาอยู่ดีมีสุขกันหรือไม่อย่างไรวัฒนธรรมทางสังคมวัฒนธรรมขององค์กรเขาเป็นอย่างไรก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้และผู้ที่ประสบความสำเร็จมี รายได้สูงๆเนี่ยนะครับตำแหน่งต้นๆเนี่ยก็สัมผัสได้อย่างแท้จริงอันนี้เป็นประการที่2ประการต่อมาก็มาดูกันว่าสินค้าเป็นอย่างไรนะครับที่ว่าสินค้าเป็นอย่างไรก็หมายถึงว่าใช้แล้วมันได้ผลไหมคุณภาพสินค้าเป็นตัวเดินตลาดถ้าคุณภาพสินค้าไม่ดีเนี่ยทำแทบเป็นแทบตายเนี่ยนะครับมันไม่ตอบโจทย์ผู้บริโภคโอกาสในการที่จะเติบโตในธุรกิจเครือข่ายก็ยากครับท่านผู้ฟังคราวนี้ประการต่อมาก็ให้ดูระบบหรือแผนปันผลเนี่ยนะครับแผนปันผลเป็นอย่างไรเขาจ่ายจริงจ่ายตรงจ่ายแม่นไหมนะฮะแล้วก็จ่ายให้เต็มกำลังความสามารถที่เราลงแรงลงใจไปกับบริษัทนั้นหรือไม่ทั้งหมดทั้งหลายที่ว่ามาเนี่ยนะครับเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นในการพิจารณาว่าเราจะเข้าไปทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทนั้นดีหรือไม่อย่างไรอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการฝึกอบรมครับท่านผู้ฟังเพราะว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายจะต้องผ่านกระบวนการอบรมอย่างเข้มข้นต้องดูว่าแผนการฝึกอบรมของบริษัทนั้นเนี่ยเขาชัดเจนไหมเขาเข้มข้นเขาดีไหมและต่อเนื่องไหมมีความหลากหลายในเรื่องของความรู้ไหม และก็สามารถที่จะส่งต่อให้กับคนต่อๆไปได้ไหมหมายถึงลูกทีมเราเนี่ยหรือว่า downline เราเนี่ยนะครับที่เราไปหามาเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะใช้หลักสูตรหรือใช้วิธีการใช้ความรู้ต่างๆที่บริษัทเขามอบให้เราไปส่งต่อให้กับคนที่เราไปชักชวนมาได้หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นข้อพิจารณาเบื้องต้นในการที่จะเข้าไปทำงานกับบริษัทขายตรงหรือบริษัทเครือข่ายดีๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยผมจะแนะนำบริษัทเครือข่ายซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณากันดูถ้าคุณสนใจที่จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงและดีขึ้นได้จริงสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติขอแนะนำบริษัทขายตรงนวัตกรรมใหม่บริษัท Yes I Can Corporation ประเทศไทยจำกัดเป็นบริษัทของคนไทย 100% ด้วยเจตนารมณ์ที่จริงใจและแน่วแน่เพื่อสรรสร้างสังคมไทยกับแนวคิดแบบสมดุล3ห่วง3มิติคือผู้บริโภคต้องได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพจริงฝ่ายขายทำธุรกิจง่ายมีรายได้เพิ่มขึ้นจริงบริษัทดีมีคุณธรรมจริงเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือการมีสุขภาพที่ดีสู่ความร่ำรวยที่ยั่งยืนต้อง Yes I Can จำให้ขึ้นใจ Yes I Can Yes I Can ผู้ฟังที่เคารพครับปิดท้ายรายการกันช่วงนี้เนี่ยผมย้ำไปถึงบริษัทขายตรงของคนไทย 100% ที่เข้ามามีส่วนร่วมกับสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติและก็เราก็ได้พิจารณากันอย่างถ่องแท้ผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองกันเลยนะครับว่าบริษัทนี้สมควรที่จะได้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการห้างสรรพสินค้าทางอากาศของสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติหรือไม่นะครับเราก็สรุปกันว่าทั้งประเด็นที่ผมได้นำเรียนไปในช่วงที่แล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยนะครับเขาเป็นคนคนเดียวกันเลยนะครับไม่มีหุ้นส่วนโอกาสที่จะทะเลาะแตกแยกกันเนี่ยก็คงจะยากแล้วครับเพราะว่าเขาดำเนินการเองเลยนะฮะทั้งหมดประการต่อมาก็คือว่าแผนปันผลเนี่ยชัดเจนครับยุติธรรมผลงานของเขาก็ 3-4 ปีที่ผ่านมาย้อนไปดูอดีตได้นะครับผู้ประสบความสำเร็จมากมายล่าสุดจัดงานไปมีสมาชิกเข้ามาร่วม1,000 กว่าคนนะครับเรียกว่าคึกคักแล้วก็วัฒนธรรมองค์กรของเขาสุดยอดครับอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องอยู่กันอย่างกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับแล้วก็สินค้าตอบโจทย์ครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพสินค้าความงามแล้วก็สินค้าด้านการเกษตร3กลุ่มนี้นะครับที่บริษัท Yes I Can นะครับชื่อจำง่ายครับบริษัท Yes I Can แล้วก็ที่พูดถึงเรื่องของคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของแผนปันผลนะฮะแผนปันผลเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะมาดูกันง่ายๆอธิบายกันสั้นๆเนี่ยไม่ได้นะครับไปดูคนที่มีรายได้จากแผนปันผลเนี่ยว่าเขาได้จริงหรือไม่ได้จริงอย่างไรนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ MLM นะครับเครือข่ายขายตรงและก็สภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแนะนำให้เข้ามามีส่วนร่วมกับ Yes I Can ครับแล้วท่านจะไม่ผิดหวังวันนี้รายการ คุยข้ามคลื่นมาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดของรายการแล้วนะครับในนามของสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากกรรมการบริหารกรรมการที่ปรึกษากรรมการประจำจังหวัดกรรมการประจำอำเภอสมาชิกสามัญสมาชิกสมทบและผมกนกนะครับผู้ดูแลแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคต้องลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
อาหารเสริมเพิ่มผลผลิต